เป็นบรรยากาศของ โรงอาหารของ เสียงซึงรีสอร์ท อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศอาหารเช้านะคะ เราได้เดินทางมาถึงอุ้มผางเมื่อคืนนี้นะคะ ได้เช็คอินที่เสียงซึงรีสอร์ทนะคะ อุ้มผาง เดินทางจากอำเภอแม่สอดก็ หนึ่งร้อยกิโลเป็นเขาล้วนๆนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมง แล้วก็จัดทริปที่นี่ก็ประมาณค่าหัวต่อคนก็ คนละ สองพันแปดร้อย นะคะ ก็จะมีบริการล่องแพแล้วก็ที่พักอาหาร สองคืน แล้วก็จุดที่สำคัญของการท่องเที่ยวในครั้งนี้ก็คือ เอ่อ น้ำตกทีลอซูนะคะ อยู่ในอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก อันนี้ก็จะเป็นลูกโกโก้นะคะ โกโก้ที่เขาใช้ในการทำโอวัลติน
โกโก้ ลูกโกโก้ แถวน้องบัวเขาปลูกกันนี้
ลูกโกโก้สวย อันนี้นะคะ พอทานอาหารเสร็จแล้วก็มาเลือกเสื้อชูชีพกัน แล้วก็เตรียมตัวขึ้นรถออกเดินทาง โอ่งอบสมุนไพร
ค่ะท่านไหนที่น้อยนะคะรายงานตัวได้เลยนะคะ ไอ้เขาเจ็ดคนนี่คันนี้จ้ะ โชคดีแล้วนะคะ ไม่อดอยาก อย่างอื่นหาเอานะคะวิถีชีวิตชาวปกาเกอะญออย่างพวกเรานะคะ เราจะเรียกแกงนี้ว่าแกงโชคดีหรือแกงนำโชคนะคะพระองค์ท่านบอกว่าเนื้อเรื่องดีมากแล้วก็รสชาติ รสชาติอร่อย อนุรักษ์ไว้นะ ไอ้บันทึกไว้ในเมนูเลยว่าคุณต้องได้ชิมนะคะไม่อร่อยเลิศเลอ perfect แต่อยากให้คุณได้มาดินแดนกะเหรี่ยงแล้วคุณชิมเนาะนะคะแล้ววันนี้เรามีปลาแม่น้ำนะคะเราภาษาของ ชาวโซนนี้นะคะเขาเรียกว่าปลาเต็กเป็นกึ่งกึ่งพม่าบวกกะเหรี่ยงนะคะเขาจะนำปลาแม่น้ำนะคะมาล้างน้ำซาวข้าวให้หายคาวแล้วก็หมักหนึ่งวันแล้วก็นำมาทอดถ้าเราทิ้งไว้อีกสองวันมันก็จะเป็นปลาส้ม นะคะมันจะออกรสเปรี้ยวค่ะนะคะ เอ่อผักอะลูกค้าผักมาแล้วใช่ไหมท่านไหนต้องการผักสดเดินไปได้นะคะ ผักสดค่ะห่อน้ำพริกค่ะตอนนี้นะคะน้ำพริกอ่องรู้สึกว่าจะหมดแล้ว นะคะเพราะว่าเติมสามรอบสามรอบกันนะคะ แต่แต่เราจะมีน้ำพริกอย่างอื่นสำรองนะคะท่านไหนที่ชอบเดินไปได้ด้วยความยินดีค่ะ ตอนสมัยที่อ๋อยเป็นไกด์เวลาไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะเราก็จะไปกระซิบบอกกันโอ้ยเห็นคุณกินได้นี่เราก็ดีใจนะเห็นคุณกินหมดแล้วก็สลดใจเติมอีกแล้วเติมอีกแล้ววิ่งกันนะคะ นะคะไม่สลดอันนี้ก็คือ ดีใจนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่ครัวค่ะนะคะที่ทำอาหารถูกปากคุณคุณนะคะตอนนี้ปลากำลังทยอยทอดท่านไหนต้องการปลานะคะรอสักครู่ค่ะนะคะ ผักที่ดาดอยนะคะเติมได้ค่ะแกงจืดผักรวมเติมได้นะคะแกง แกงลอแลเติมได้คุณขาเชิญเลยค่ะ อ๋อยรู้แล้วล่ะว่าพอคุณชิมฟักทองปุ๊บหมดเลยโบเบเลยนะคะ ฟักทองจะเป็นเป็นพันธุ์ข้าวตอกนะคะแล้วก็ปลอดสารนะคะเพื่อนหน่อยเนี่ยปลูกไอ๋บอกว่าตัวเองตัวเองปลูกเลยเวลาเขาเอามาเสิร์ฟแขกเดี๋ยวเขาจะช่วยตัวเองขายนะคะแจกความสุขไปด้วยกันนะคะล้างเปลือกให้สะอาดทานได้ทั้งเปลือกเลยนะคะมีเก็บไว้ได้เกือบเดือนนะคะ ค่ะ สำหรับคุณคุณที่ ไปเที่ยวน้ำตกมาวันนี้นะคะค่ะก็ชื่นบานเนาะเอาพลังลบไปทิ้งลงห้วยหมดแล้วนะคะค่ะ
ทำไมที่ลูกบอลแล้วลูกบอลเลย เออ
ถามถามมันช่วยอย่างนี้ ถามว่าทำไมปลูกไปปลูกที่นู่นแล้วมันไม่ไม่มีมันไม่เหมือนเดิมเลย